มีหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำ พระเยซูตรัสกับนางว่า ขอน้ำให้เราดื่มบ้าง ขณะนั้นสาวกของพระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมือง หญิงชาวสมาเรียทูลพระองค์ว่า ทำไมท่านซึ่งเป็นคนยิวจึงมาขอน้ำดื่มจากดิฉันซึ่งเป็นหญิงชาวสมาเรีย
باتنا غير يعقوب اختي
เพราะพวกยิวไม่คบหาพวกสมาเรียเลย
باش راكي تنسى
พระเยซูตรัสตอบนางว่า ถ้าเธอรู้จักของที่พระเจ้าประทาน และรู้จักผู้ที่พูดกับเธอว่า ขอน้ำให้เราดื่มบ้าง ก็คงจะขอจากท่านผู้นั้น และผู้นั้นก็คงจะให้น้ำดำรงชีวิตแก่เธอ นางทูลพระองค์ว่า ท่านไม่มีถังตัก และบ่อนี้ก็ลึก ท่านจะเอาน้ำดำรงชีวิตนั้นมาจากไหน ท่านใหญ่กว่ายาโคบบรรพบุรุษของเรา
كنا يودين
ผู้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือ ยาโคบเองก็ดื่มจากบ่อนี้ รวมทั้งบุตรทั้งหลายและสัตว์เลี้ยงของท่านด้วย พระเยซูตรัสตอบว่า ทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก แต่คนที่ดื่มน้ำที่เราจะให้กับเขานั้นจะไม่มีวันกระหายอีกเลย น้ำที่เราจะให้เขานั้น จะกลายเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพลุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ นางทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าคะ ขอน้ำนั้นให้ดิฉันเถิด เพื่อดิฉันจะไม่กระหายอีก และจะได้ไม่ต้องมาตักที่นี่ พระเยซูตรัสกับนางว่า ไปเรียกสามีของเธอมาที่นี่ นางทูลพระองค์ว่า ดิฉันไม่มีสามีค่ะ พระเยซูตรัสกับนางว่า เธอพูดถูกที่ว่าไม่มีสามี เพราะเธอมีสามีถึงห้าคนแล้ว และคนที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่สามีของเธอ เรื่องนี้เธอพูดจริง นางทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าคะ ดิฉันเห็นจริงๆแล้วว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ บรรพบุรุษของเรานมัสการที่ภูเขานี้ แต่พวกท่านบอกว่าสถานที่นมัสการนั้นต้องอยู่ที่เยรูซาเล็ม พระเยซูตรัสกับนางว่า หญิงเอ๋ย เชื่อเราเถิด คงมีสักวันหนึ่งที่พวกเธอจะไม่ได้นมัสการพระบิดา ทั้งที่ภูเขานี้หรือที่เยรูซาเล็ม สิ่งที่พวกเธอนมัสการนั้นเธอไม่รู้จัก สิ่งที่พวกเรานมัสการนั้นพวกเรารู้จัก เพราะความรอดมาจากพวกยิว แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริง จะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ และคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง นางทูลพระองค์ว่าดิฉันทราบว่าพระเมสสิยาที่เรียกว่าพระคริสต์จะเสด็จมา เมื่อพระองค์เสด็จมา พระองค์จะทรงชี้แจงทุกสิ่งแก่เรา พระเยซูตรัสกับนางว่าเราผู้ที่พูดกับเธอเป็นผู้นั้น เมื่อพวกสาวกของพระองค์กลับมา พวกเขาก็ประหลาดใจที่พระองค์ทรงสนทนากับผู้หญิง แต่ไม่มีใครถามว่าพระองค์ทรงต้องการอะไร หรือทำไมพระองค์ถึงสนทนากับนาง ส่วนหญิงคนนั้นก็ทิ้งหม้อน้ำไว้ และเข้าไปในเมืองบอกพวกชาวบ้านว่า มานี่ มาดูท่านผู้หนึ่งที่เล่าถึงสิ่งสารพัดที่ฉันเคยทำ ท่านผู้นี้จะเป็นพระคริสต์ได้ไหม คนทั้งหลายจึงพากันออกจากเมืองไปหาพระองค์ ในระหว่างนั้นพวกสาวกทูลเชิญพระองค์ว่าพระอาจารย์เชิญรับประทานเถิด แต่พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าเรามีอาหารรับประทานที่พวกท่านไม่รู้ พวกสาวกจึงถามกันว่า มีใครเอาอาหารมาให้พระองค์แล้วหรือ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าอาหารของเราคือการทำตามพระประสงค์ของผู้ที่ทรงใช้เรามาและทำให้งานของพระองค์สำเร็จ พวกท่านบอกว่า อีกสี่เดือนจะถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วไม่ใช่หรือ ส่วนเราบอกพวกท่านว่าเงยหน้าขึ้นดูนาเถิด ทุ่งนาเหลืองอร่าม และถึงเวลาเกี่ยวแล้ว คนเกี่ยวกำลังได้รับค่าจ้าง และกำลังรวบรวมพืชผลไว้สำหรับชีวิตนิรันดร์ เพื่อทั้งคนหว่านและคนเกี่ยวจะได้ชื่นชมยินดีด้วยกัน คำที่เขาพูดกันก็เป็นความจริงในเรื่องนี้ คือคนหนึ่งหว่านและอีกคนหนึ่งเกี่ยว เราใช้พวกท่านไปเกี่ยว สิ่งที่ท่านไม่ได้ตรากตรำ แต่คนอื่นตรากตรำ และพวกท่านเข้าร่วมในการตรากตรำของเขา ชาวสมาเรียจำนวนมากที่มาจากเมืองนั้นก็วางใจในพระองค์ เพราะคำพยานของหญิงคนนั้นที่ว่าท่านเล่าถึงสิ่งสารพัดที่ฉันเคยทำ ดังนั้นเมื่อชาวสมาเรียมาถึง พวกเขาจึงทูลเชิญพระองค์ให้ประทับกับเขา และพระองค์ก็ประทับอยู่ที่นั่นสองวัน และจำนวนคนที่วางใจในพระองค์ก็เพิ่มขึ้น เพราะพระดำรัสของพระองค์พวกเขาพูดกับหญิงคนนั้นว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปที่เราเชื่อนั้นไม่ใช่เพราะคำพูดของเจ้า แต่เพราะเราได้ยินเอง และเรารู้ว่าท่านผู้นี้เป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอดที่แท้จริง เมื่อผ่านไปสองวัน พระเยซูก็เสด็จออกจากที่นั่นไปที่แคว้นกาลิลี พระองค์ทรงเป็นพยานว่าผู้เผยพระวจนะจะไม่ได้รับเกียรติในบ้านเกิดของตน ดังนั้นเมื่อพระองค์เสด็จไปถึงแคว้นกาลิลี ชาวกาลิลีก็ต้อนรับพระองค์ เพราะพวกเขาเห็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำในเทศกาลที่กรุงเยรูซาเล็ม เพราะพวกเขาก็ไปในเทศกาลนั้นด้วย ดังนั้นพระองค์จึงเสด็จไปที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลีอีก ซึ่งเป็นที่ที่พระองค์ทรงทำให้น้ำกลายเป็นเหล้าองุ่น และที่เมืองคาเปอรนาอุมมีข้าราชการคนหนึ่งที่มีบุตรป่วยหนักเมื่อท่านทราบข่าวว่าพระเยซูเสด็จออกจากแคว้นยูเดียไปแคว้นกาลิลีแล้ว ท่านจึงไปอ้อนวอนพระองค์ขอให้เสด็จไปรักษาบุตรของตน เพราะว่าเขาใกล้จะตายแล้ว พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ถ้าพวกท่านไม่เห็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์ท่านก็จะไม่เชื่อ ข้าราชการคนนั้นทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าขอเสด็จไปก่อนที่ลูกน้อยของข้าพเจ้าจะตาย พระเยซูตรัสกับเขาว่า กลับไปเถิดลูกของท่านจะไม่ตาย ชายคนนั้นเชื่อพระดำรัสที่พระเยซูตรัสกับเขาจึงกลับไป ขณะที่กลับไปนั้น พวกทาสของเขามาพบและเรียนว่าลูกของท่านหายแล้ว เขาจึงถามถึงเวลาที่บุตรมีอาการดีขึ้นนั้น และพวกทาสก็เรียนว่าไข้หายเมื่อวานนี้เวลาบ่ายโมง บิดาจึงรู้ว่าเป็นเวลาที่พระเยซูตรัสกับตนว่า ลูกของท่านจะไม่ตาย เขาเองก็เชื่อพร้อมทั้งครอบครัวด้วย นี่เป็นหมายสำคัญครั้งที่สองที่พระเยซูทรงทำเมื่อพระองค์เสด็จออกจากแคว้นยูเดียไปแคว้นกาลิลี